นึ่งกันนะครับทุกคน
อะไรนะ
เอาที่หนึ่งไง
มึงมาอัดที่อะไรตอนนั้นเดี๋ยว
<laughs> นี่จะมาเอาที่หนึ่งกันนะครับทุกคน
มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไร
ไว้ทำอะไร ก็ทำคอนเทนต์พี่เนี่ย
เฮ้ย
ใช่ผม
มันอัดซ้อนกันได้ด้วย
ไม่ได้อัดไม่ได้อัด
ไม่ได้ อ๋อเสียใจว่าไอ้เหี้ย
ผมมีเนี่ยผมมีไอ้กับอยู่กับมีกับอยู่ กับแก้มกับแก้ม
ไม่ไก่
แก้มกับแก้มกับแก้ม
มันเสียใจไปแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
เสียใจอ่ะโอ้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 ไปตายซะ
<laughs> ไอเวนนี่
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน
โอ้มันหายากจังวะสองลูกนี่ฮะมันยากเกินไปบ่
เฮ้ยนี่ไงสองลูกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไป แป๊บนึง ขอเก็บระเบิดก่อน ไอ้บอดิไป
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
รถมีไหมวะ ไม่ไงก็นึกว่าจะไปขึ้นรถก่อนนะไปเนี่ยกูไม่เจอสักอันเลยเฮียคนเดียวเลยตอนนี้
เข้าใจ
คนเราจะมีชีวิตได้อีกกี่วันต้องเดินตามฝันสักเท่าไหร่พี่มาแนวสตริงคือไหม
ได้ คืออยู่
คือบ่
คืออยู่ดอกโอเคครับตอนนี้เราขี่รถกันอยู่นะครับตอนนี้คนดูยังไม่รู้ไงคนดูไม่รู้คนดูไม่รู้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีคนยิงเราด้วยครับมีคนยิงเราด้วยครับ
ตอนนี้มีคนยิงเราครับ ตอนนี้ข้างหน้าเรามีต้นไม้สองสามต้นครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เราขี่กันอยู่บนหญ้าแล้วตอนนี้ถึงดินแล้วครับแล้วก็ลงเขาครับทีนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วลงมาถนนครับทีนี้
ใช่ใช่ใช่เขาต้องรู้ทุกรายละเอียดเลยไหม
<laughs>
ฮะ
ใช่แล้วตอนนี้ล้อกำลังหมุนนะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ ท่
ไม่ได้เลยครับปลูกครับตอนนี้
อสอง <laughs>
<laughs>
เวนจริงๆแบ็คมันอยู่ได้มันอยู่ไหนได้เนี่ย
อยู่ได้อยู่ได้
โอ้นี่อยู่นี่ได้ไอ้สัสเลย
อ่ะเรียบร้อยแรงลบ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 
เดี๋ยวเจอ
เข้าใจปะ
บวกนะ
บอกนะบอกนะฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม ตลิ่ง
ผมปิดไมค์อยู่ตอนนี้ <laughs> ไปกันทุกคนหนุกแล้ว <laughs> จิตวิทยา <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเพลงอะไรดีนะเพลงอะไรดีนะใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า
ตึกแห่นั้นนะได้กินปลาคอใหญ่
<laughs> คืออะไรวะ คืออะไรพี่
ก็ใช่
คืออะไร
ก็ตึกแห่ไงกินปลาคอใหญ่ไง
อ๋อ อ๋อได้ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ที่ปลาได้ปลาคอใหญ่
ไม่รู้จะ ได้
อ๋อ
ถ้าใช้แหมันได้ปลาคอใหญ่แน่นอน
อ๋ออย่างนี้นี่เองสุดยอด วันที่ฝนตก
กุด ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนอเธอ
<laughs> ผมปิดไมค์ <laughs> บอกแล้วว่าเขาร้องได้ไหนเราไม่เป็น
ลองดิ จำไม่ได้
เราไม่เป็นจำไม่ได้จำไม่ได้ละจำไม่ได้ละ
<laughs> เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอ ส่งยิ้มมา ยังไง
เฮ้ยสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะเฟี้ยวเฟี้ยว
เสกโลโซกูฟังมาตั้งกูแบบ
เอ้า
มานานเลยแบบรู้จักเสกโลโซอันดับแรกๆที่กูรู้จักอ่ะ
ไม่ใช่เพลง ไม่ได้ฟัง อ๋ออ๋ออ้าวไม่ใช่เพลงของพี่บอดี้สแลม
คือเสก ไม่
ไม่ใช่อ๋อโอเคหาปืนหาปืน
ในยุคที่แบบบลูทูธอ่ะจำยุคบลูทูธได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้จำได้จำได้แปลว่าบลูทูธแปลว่าส่งเพลงให้กัน
เว้ย ใช่ใช่อะไรยุคบลูทูธ
อืม
ทุกวันนี้โหลดเอาใครได้เพลงอะไรเปิดฟังเอาวุ่นวายชิบหายเลยแต่ก่อนอ่ะ
<laughs> เออไม่กว่าจะจับก็จะจับคู่บลูทูธได้นู่นนี่นั่น
แล้วก็ส่งหน้าส่งเนี่ย เฮ้ยกูได้เพลงนี้ ส่งให้กูหน่อยส่งให้กูหน่อยอะไรเนี่ย
<laughs> อยากได้อะบางทีแบบว่ามีอะไรแบบไอเป็นวิดีโอแบบการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยก็เอ้ย
เป็นการ์ตูนโป๊อะไรแบบเนี้ย
บลูทูธหน่อยบลูทูธหน่อย
<laughs>
<laughs> กิน
ไม่ต้องการ์ตูนแหละเนื้อจริงๆนี่แหละ
<laughs>
เอาไปได้แล้วสองอัน
โอเคโอเค
วันที่ฝนตกแต่ก่อนกูโหลดเกม Java มาเล่นนะเว้ยโทรศัพท์เครื่องไหนมี Java โหลดมาเล่น
สุดยอดว่ะ
รู้จักปะ
รู้จักรู้จัก มาครับ
กูเข้า4แชร์เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมแบบอย่างเช่นแบบหนังอะไรมาใหม่ๆก็พิมพ์ดู
เออใช่ใช่ใช่โบแคร์เออใช่ใช่พิมพ์ชื่อไปปุ๊บตามด้วยโบแชร์ 4SH แค่นั้นแหละเวลาจะโหลดอะไร
พิมพ์มาหนังโป๊ก็เจอหนังโป๊อะ
<laughs> เกิน
จำได้เลยตอนนั้นน้องกะทิอะไรสักอย่างเนี่ยชื่อ
<laughs> น้องกะทิ
<laughs> น้องกะทิโยกมันอะไรแบบนี้มาเนี่ยแหละ
อ๋อน้องกะทิยก
ใช่ใช่จะไปบอกใครนะไอ้เหี้ย
พี่นี่จังไรวะ บอกไม่บอกไม่รู้แต่ที่รู้เด็กน่าจะรู้พรุ่งนี้
โอเคโอเคลองไป search ดูนะน้องหนู
<laughs> น้องกะทิน้องกะทิ
น้องกะทิน้องกะทิไอสัตว์
น้องกะทิน้องกะทิโอเค
จริง ใครแบบคือมันต้องมีสักคนด้วยแหละอ๋ออะไรแบบเนี้ยมันต้องมีอย่างนี้เลยแหละถ้ามึงแบบ
อ๋อ
มันต้องแบบผมจำได้มีแบบนี้เลย
อ๋อ
ตัดออกตัดออก
<laughs> ไม่ตัดออกไม่ตัดออกเลย
ตัดออก
ไม่ตัดไม่มีคนทางขวามีคนทางขวา S S S อยู่บ้านอยู่บ้านหลังคาส้ม
ไปเลยไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าเฮ้ยขวามือเฮ้ยสองตัว
เฮ้ย
มีสองอันนี้แหละ
พี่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 ผมว่าไปหารถไฟดีกว่าพี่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 แต่ผมแจ้งมาสนใจผมนะงั้นนะ
กูไปแล้ว วิ่ง อย่างน้อยเราก็เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆนะคอนเทนต์เนี้ย
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
มีวันหนึ่งลอยน้ำว่ายมา ลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
มันพยายามตามล่าสามเชย
เป็นไง แต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย
จงจำไว้ ว่ารักใคร
จะทำให้ใจเขาเจ็บ
และโปรดจงจำไว้ แม่งเสียงอะไร
อะไรเล่นเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ร้องเพลงเฉยๆปวดใจดังไปซุ้มสวงเธอรวงอกฉัน
นี่พี่ชอบเอาเพลงพวกนี้แบบเนี้ยมารีมิก
ใช่พี่
แทนที่จะมา cover นะเว้ยชอบเพลงโบราณโบราณมา mix ไอจูบฉันอะจูบไอเนี่ยจูบของอีสลิเหมือนกันนะนั่นคือเพลงโบราณนะเว้ย ต้นฉบับมันร้องว่า คุณจูบฉัน รอยจูบนั้นย่อมติดจนตายอะไรแบบเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นเพลงแบบไทยเดิมไทยเดิมอ่ะ
มีแล้วนั่นยัง อ๋อแล้วก็นั้นด้วย
ย่อมติดใช่เขา
ผมชอบฟังอันเนี้ยไอเพลงที่แบบว่าเป็นอย่างนี้เลย นิรันดร์เวียงพิมพ์
ย่อมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอะไรแบบนี้นะเว้ยนี่เลยนะนี่คือต้นฉบับเนี่ย เพราะฉะนั้นเราแบบกูเลยแบบติดอิลลิกมาเลยตั้งแต่ตอนนั้นกูรู้สึกว่าพอทำอย่างนี้แล้วมันทำให้เราพัฒนายิ่ง
ต้องเอามารีมิกดีกว่า
ดีกว่าไปคือแบบไปเปลี่ยนให้มันเป็นแค่ของใหม่เฉยๆแต่ไม่มีการพัฒนาตัวนี้เข้าใจปะเหมือนมาอัดใหม่ทำอะไรใหม่แบบแต่เป็นเสียงตัวเองแต่ไม่มีการเปลี่ยนทำนองไม่มีการ
อื ม
หยิบยืมแค่บางท่อนมาใช้อะไรแบบเนี้ยตัวนี้คือมาทั้งดุนเนี่ย
คน ข้างบน คนบนสาม
เห็นได้เลยนะ เห็นได้แต่มันจะพูดอยู่หล่อมาก
เรามากอันนี้น้องๆก็ไปใช้ได้นะครับ
ใช่น้องก็ต้องไปใช้ได้นะครับ
เอาลงได้ใช่ไหมได้
ไม่ได้
ครับจะลงอ่ะทำไมไม่หาวะล่ะ
ลงทำไมเนี่ยฮะชื่อคลิปเหรอ
ผมมีแล้วนึงนะผม
นี่กูลืมไปเลยนะมึงกูลืมไปเลยนะมึงอัดคลิปนะฮะ
<laughs>
แม่งไม่กักเลยพูดแบบไม่กักอะไรเลยนะบอกเลยนะ
ก็น้องๆก็ไปนะไม่ต้องกักหรอกไม่มีกักหรอก
มันต้องกัก แม่เขาอารมณ์ดีพิเศษนะครับเขาแบบเวลากดอัดแล้วเขารู้สึกแบบเป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมไม่เข้าใจครับเขาจะไม่เปิดเพลงเขาจะไม่ฟังเพลงแล้วเขาก็จะมีสมาธินะครับเนี่ยเขาควรทำอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ <laughs>
ใช่เขาชอบเปิดเพลงตอนทำงานกับผมนะน้องๆก็อย่าลืมดิสไลค์
แย่ว่ะ
<laughs> ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยต้องโดนสั่งสอนซะบ้าง
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขาและฉันโอ้โห
เอาเฉพาะคลิปนี้นะ เอาเฉพาะคลิปนี้ 10,000 ไลค์ เอาไม่ใช่ 10,000 dislike เอาเฉพาะคลิปนี้
<laughs> เงียบดี
ให้มันสำนึก เฮ้ยคน
โอ้ยตายไปซะตายเออ
ซอยนี้โอ้ย แบ็คมันเจ็บแล้วตัวนึงเอามึงตายเหรอ
รู้ดิมันเรื่องมาจนหมดแล้วเนี่ยถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉัน
อาย
ทำอะไรดีพี่
แม่นเอียง นอ สาวเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
หมอลำไงหมอลำ
เราเยอะๆกันหมดแล้วเธอดูน่ารักต่อใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอ ไปลงไปแล้ว
ถึงแบบคำมันจะเป็นคำซ้ำๆนะเว้ยแต่ถ้าทำนองมันดีอ่ะมันก็ดังได้เหมือนกันนะแบบอาจจะมีแบบคนที่แบบว่าแบบเขาร้องแบบเอ้ยน่ารักน่ารักอะไรเหมือนเพลงที่ว่าอย่างที่มึงร้องเมื่อกี้มันก็มีหลายคนนะที่เขาใช้คำอะไรพวกนี้บ่อยๆอ่ะแต่มันขึ้นอยู่กับทำนองทั้งนั้นเว้ยไอ้พวกเพลงอ่ะไม่ว่าคำมึงจะซ้ำแค่ไหนอ่ะ
เย็ดเค อ๋อ อะ อะอะ
ไม่ได้พี่ชายเท่ากับตาย
อะ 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 อะโอเคครับ
น่าจะกระทืบก่อนไอ้เหี้ยค่อยซุก น่าจะโดนกูกระทืบก่อนเอ้ยแบ็คกับกู เอ้ยนี่อ้าว
แตกผมแตกอ๋อจิ้นได้จุ๊บหน่อยเร็วๆ
อยู่ข้างหลังแม่ง
อ้าวเจ็บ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 จุ๊บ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 เป็นไงแสบคอเร็วๆดิ
กระทืบก่อนได้เหี้ยต้องโดนกระทืบ อืม
จะให้ผมลุกขึ้นไปได้ บอกไอ้เนี่ย
เฮ้ยมีคนมา
ฮะไหน ทำอะไรผม
ได้ยินเสียงตีนข้างล่างเปล่า
นี่ไงโอ้โดนหัวทุกนัดเลยโอ้เกินไป
มันเกินไปวะโดนหัว4 นัดได้ไงวะ
<laughs> โดนหัวสีดำมาล้าน
<laughs>
ตัวเอาไปปรับปรุงใช้ได้นะครับ
มันโดนเอ้ยได้แล้วครบแล้วครบแล้ว
การแต่งเพลงของพี่บิน
ไปเลยไปเลยไปดีกว่าเอ้ยเอาปืนยิงยาวก่อนดีกว่าเผื่อได้ใช้
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ
ให้ตายก็หาไม่เจอ
<laughs>
<laughs>
ก็ยังไม่รู้เราทำอะไรอยู่
อะไรอะ
<laughs> พี่สังเกตดูว่าพี่ตั้งแต่ต้นคลิปอะไรคือผมร้องเพลงอะไรพี่ก็ร้องตามส่วนทุกเพลงประมาณผ่านมา 10 วิหรืออะไร
อะไรของมึง อ๋อ
จิตวิทยาไงเล่า
จิตวิทยาน่ะ
<laughs> ใช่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 พี่ร้อง
ทำไม
เกิดก็ดูเพลงเลยนะพี่
เฮ้ยแบ็คคน
โอ้ เอาตัวไป
แตกไปดิงี่เง่าอย่าเอ้ย
สุดยอดเลย พี่ ชายแบบนะเดี๋ยวก็คนหาว่าจัดฉากอีกเราไปร้องใส่เพื่อนดู
คุณจูบฉันรอยจูบนั้นย่อมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หาย
เนี่ยพอบอกว่า
ลองทีนี้ลอง
อัดคลิปปุ๊บพี่ร้องเพลงแบบว่าโปรโมทตัวเองไงนะ
ใช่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 
<laughs>
คนเรามันดังเนาะทำไงได้เนาะ
ใช่วะ
มึงร้องเพลงดิร้องเพลงไว้ ไว้สักพักเดี๋ยวกูลองตามอะไรแบบเนี้ยเผื่อกูลองตามเผื่อลองตามไงลองไปสักท่อนนึงอะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
จังสี่มันต้องถอย
<laughs> พอเขารู้แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน <laughs> ไปทำงานเลยกว่าโอเคถ้าใครอยากดูคลิปวันนี้นะครับไปดูช่องพี่วินได้โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ
<laughs> เร็วมาทำงานดิเฮีย